ความเดิมตอนที่แล้ว
เดี๋ยว
ไปเขาไป
เดี๋ยวก็เลยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยติดอยู่เนี่ย
อ้าว เดี๋ยว
แล้วทำไมยืนค้างกันจัง
คุณวิ่
เกิดอะไรขึ้น
จะมาพาเขาค้างทำไม
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เขาลอยได้
งั้นก็ลาก่อยแล้วกันท่าน
เห็นปะ
เมื่อกี้อะไร
เดี๋ยวคุณแบงค์ย้อนกลับมาดูเขาก่อน
ด้วย เฮ้ย
สองหน้าสองหน้าสองหน้าไหนสองหน้า
ไม่รู้นะผีมันเป็นอะไรลงไปแล้ว
เอาไอ้โซล่ารอดเลย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
มันมีตัวกับดักตัวล่องหนแล้วก็ตัวเลื่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเค
Trapper จะเป็นแบบวางกับดักไว้ที่พื้น แต่ว่าตัวเองสามารถเหยียบ trap ตัวเองได้เหมือนกัน
เก็บไปวางเก็บไปวางได้เรื่อย
มีกี่ trap อะ
ๆอยู่ทั่ว map ต้องไปตามเก็บแล้วมาวาง
อ๋อ น่าสนใจ
เยอะอยู่นะ5-6 อัน
คนที่โดนกับดักก็คือมีโอกาส 10%ที่จะรอดจากกับดัก
น่า
10%เองเหรอ
แล้วเวลาใครติดมันก็จะโชว์มาเลยว่าติดอยู่ตรงไหน
ใช่
ฆาตกรเข้าไปหาได้
น่าสนใจ
ฆาตกรเข้ามาเจอกันอยู่4คนตายจ้า
บ้านทอมสัน
โอ้เปิดมาก็เจอ เปิดมาก็เจอสกูปี้แดง เปิดมาก็เจอสกูปี้แบงเลย
ไอ้ท่านผมว่าไปข้างหน้านั้นดีกว่าน่าสนใจ
ไอ้ generator เนี่ยมันจะสุ่มที่ไหมเนี่ยถามจริง
ข้างๆเราอ่ะอ๋อโอเค
อันนี้ผีน่าจะมาหายาก ถ้าเราไปตรงนี้กัน
แบงค์ครับ แบงค์ครับคุณแบงค์คนบอกว่าอย่าวิ่งแต่คุณแบงค์
โอ้ลืมตัว
วิ่งได้แต่วิ่งต้องวิ่งในพงหญ้า คืออย่าง
หายาก
ธรรมดา
นี่ไงวิ่งบนดินเนี่ย
หญ้านะไม่ใช่ดิน
ผมรีบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรไหม
ได้ยินสิครับ
เอามาไม่น่าจะอยู่หรอกน่าอยู่ข้างล่างมากกว่าเราเริ่มเลย
แล้วจะบอกทำไมว่าอยู่ข้างล่างวะ ถ้าหัวใจมาเนี่ยผมตัวใครตัวมันนั้นนะพี่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อกด spacebar เป็นการเก็บกับดัก
ใช่
ฆาตกรมือใหม่หัวใจหัดเฟี้ยว
อุ้ยชิด
ชิด
มันเสียงอะไรเหรอ
เสียงอะไรเหรอทำไมต้องทำเสียงกันด้วยเสียงอะไรเหรอ
มีอะไรในกองไฟเหรอ
แอบสงสัย
เห็นระเบิดเมื่อกี้นี้ไป
อยากจะวิ่งใช่ไหมเอามาวิ่งเลยวิ่งเลย จะรอดกันไหมเนาะว้าทีมนู้น
ติดแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเราทำงานเป็นทีม
ไปกันจังเลยนะ
2 4 3 0 1ไป เดี๋ยว ยังไม่มีไม่มี หัวใจมีแล้วไป
อุ้ยนั่นใครอ่ะ สวัสดีจ้าเอ๋จะไปไหน
หายแล้ว
โดนแล้ว
โอ้ยโดนแล้วหนึ่ง
จะหนีไปไหนจ้าไม่ต้องเลย แบกยังไง นี่โอเคจงมากับข้า
หน้ากากที่สวยมากปล่อย
จงมากับข้า เอาแขวนตรงนี้มา
ทันตี
แขวนครับแขวน
แขวนไวเกิน
อย่าคิดว่าจะมาช่วย
โอ้โห โอ้โห ใจร้ายใจดำโอ้โห โอ้โห มันมีแบงค์อยู่นะ
นี่ก็อีกคนนึงไปไหน
ใจเย็นท่านแป๊บนึง
โอ้เป็นทาง
เร็ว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 มันมาแล้ว
เสร็จแล้วโว้ย
แล้วโว้ย
โว้ย
ตายต่อครับ
แล้วโว้ย
มาด้วยกัน
เชี่ย โอ้ย
ใจเย็นท่านอย่าได้ตื่นตระหนกอย่าได้ตื่นตระหนกอย่าได้ตื่นตระหนก
ไม่ต้องไป
ไปท่านไปท่าน
ครับครับ
หลังหิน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 
หลังหินหลังหิน
โอเคโอเคผมมีกล่องมีกล่อง
โอ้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 
อยู่ไหน
เอ๊ะ
แล้วนั้นน่ะ
LuviKung
ไอ้อะไร
ก็จะลองดูจะลองดู
โอ้ย ไปมาแห่โอ้ย โอ้ยเจ๊มาดิ โอ้ แล้วไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็น
เอากำ
โอ้เย็นเอ้ย
ลาก่อน โอ้กับดักใครโดนกับดักอ่ะ ไม่ต้องไปเลย
โอ้ย Sora ตายแล้วเหรอ
กับดักไปคนนึงครับ
Sora ตายแล้ว
โอ้กล่องพยาบาลใคร
อันเดียวใช้เสาเดียวกันไม่ได้
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ของพยาบาลนั่นกล่องเครื่องมือ
แล้วก็ดิ้นแล้วก็ดิ้นแล้วก็ดิ้นเฮ้ยผมได้อยู่ท่านได้อยู่ไม่เป็นไร
ไกล
เฮ้ยอยู่นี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 ่ใครเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยไม่นี่ดิเฮ้ยไม่นี่ดิเฮ้ยไม่นี่
อะไร ไอ้ต้องมาลงไปนอนกอง
เดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่งแอบก่อนแอบก่อน
เดี๋ยวคุยใจเย็นแล้วก็ค่อยคุยกันได้โอ้ เดี๋ยวกูใจเย็น
จะพาไปที่ชอบที่ชอบ
ใจเย็นนะอย่าเพิ่ง ไม่
โอ้ไปไหนอีกอ่ะ
ท่านกิบดิ้นท่านกิบดิ้นท่านกิบดิ้น
ดิ้นไว้ดิ้นไว้ดิ้นไว้
ดิ้นดิ้นดิ้น
คุณวี่ครับวิ่งครับ
เฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นเย็น
ของคนอยู่ไหนหิวให้หน่อย
เดี๋ยว Gibpuri ใจเย็นเย็น
ใช้กล่องอยู่แล้วปะเนี่ย
มีกล่องพยาบาลอยู่อ่ะแต่ว่าผมยังไม่เจอทุกคน
ช่วยกันแล้ววิ่งรีบเพนเลยเพนเลย
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
คุณวี่ครับ
ลาตาย โอ้ หอยแล้วหอยแล้ว
โอ้ โอ้นี่คืออะไรนะนี่คือเล่นอะไรกันเนี่ย
เตะ
โอ้ไปแล้ว
อยู่ใกล้เชีย แขวนเลยดีไหม แขวนเลยสิ
แขวนเลย
รอเลย
ท่านกินทำดู
กูจะติดกับดักตรงนี้แหละ
โอ้โหโหดร้ายมาก
ใครเข้าไปช่วยนี่ต้องโดน
อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้ นี่แล้วสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า raccoon สล็อตยังดีกว่าเลย
ผมยังหาทางออกทางไปไม่ค่อยเจอเลย ลองเทียบกันที่เล่นกับคุณพี่ดิ ผมโหดน้อยกว่าคุณพี่เยอะ
พี่เขาเคยเล่นแล้วไงดิคุณเปิด
เออ
โอ้งอกแล้วมันงอกไอ้ครับพี่มันงอกแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
ทำอะไรครับ
อะไรอะไรอะไร
ต้องพังไปซะ
เฮ้ยอย่าระวังข้างล่างนะระวังข้างล่าง
โอ้โหเต็มตาเลย แอกไม่เป็นไรท่านความเร็วแสง วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปทั้งคู่เลยไป
ไอ้เนี่ย
เย้ย
เดิน อะไร
นั่นเผยมาชนกันจริงเวรกรรม
เอาไปไหนแล้ววะ
รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย
รอดอยู่แต่ว่าทันลูวี่ทางจะโดนอีกรอบ
ว่ามันแหลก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 
เป็นอะไรอยู่
หลักเยอะหลักเยอะ
ทำไมท่านยังไม่โดน
เพิ่งรอก่อน รอไปก่อนรอมันไปก่อน
เห็นแล้วป่ะ
น่าได้อยู่ได้อยู่ได้
ไปไหนเหรอ
คุณพี่ตอนนี้สภาพมันโดนทิ้ง มาติดตามคุณแบงค์ดูหน่อยโอ้โห ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องไป
มาดิเอาเอาดิเอาดิ แล้วกดเมาส์ซ้ายค้างเพื่อทำลายกระดานได้
ไม่ทำลายไม่ให้ทำลาย
ไอ้เวรกรรม
จบกัน
ท่านกิ๊บไปช่วยท่านลูวี่ก่อนก็ได้ ตอนนี้เขามายุ่งกับผมอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
อ้าว
ยังใช้ได้หรือเปล่านะ
มานี้โอ้แล้วเป็นแบบมันมีอยู่ทุกเสาเลยปะเนี่ย
แต่ติดอีกกับดักนี้
ก็มี
อย่าร้องอย่าร้อง
โอ้ย เกจะวางกี่อันจะพอใจนะ ผมโดนแขวนแล้วไม่ต้องฟันก็ได้ ท่านเก
เห็นเราป่ะเห็นเราป่ะเห็นเราป่ะเก๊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 เห็นเราป่ะ
ยอดท่านผมก่อนได้
หนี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  หนี หนี
ทะลุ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 
กันได้หนัง
มันกลับมามัน
เอาอะไรวะ
โอ้ย
ผ่านแบบ newzkung อย่า newzkung
ยอดท่านสุดยอดท่าน
ไม่
ฉันรู้จะทำอะไร
หนีไปหนีไปหนีไป
ท่านหนีหนี
คุณแบงค์คุณแบงค์คุณแบงค์หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
วิ่ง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 
ตายเลยเหรอเนี่ย
กี่รอบแล้วจ๊ะ
คุณแบงค์คุณแบงค์
เดี๋ยว
โอ๊ยอย่า newzkung
โอ้โห เอาไปเอา
อย่า newzkung
เสาอยู่ไกล
เขาไม่อร่อยหรอกเขาไม่ใช่ raccoon ไม่ต้องอุ้ม
เสาอยู่ไกลจังวะ
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า raccoon นี่มันใช่เป็นสิ่งมีชีวิตที่โหด
ว้ายว้ายเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ
เตอร์แล้วใหญ่แล้ว
ปลิด
เสียสละท่านกิฟ
ไม่ คุณแบงค์มีชีวิตรอดต่อไป
ได้ท่าน
คุณแบงค์มาช่วยคุณกิฟก่อน
แบงค์อย่ามาคุณแบงค์อย่ามา
ทำไมที่ตามแถบอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เอาเวรกรรม
ไม่เป็นไรดีละดีละ
ดีกว่า
ดีละดีละ วิ่งเลยวิ่งเลยครับด่วนจะวิ่งทางตรงวิ่งจะวิ่งทางตรง
วิ่งแกมองข้างหลัง
ใครตอนนี้ตามใคร
ตามอยู่ตาม มันวิ่งไปทางนู้นเลย
รอดได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ยลุ้นสองคนนี้ลุ้นกับสองคนนี้
เดี๋ยวนี่ซ่อนเลยเหรอ
ท่านกิฟเราต้องหา generator กันแล้ว
เขาเจอแล้วเขาเจอแล้วเขากำลัง
ดีมากเราจะแยกกันซ่อมเลยใครได้ก่อนก็ออกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไป จะไปไหนอีก
อ้าว
ไม่ได้ไปไหนแล้วมั้ง ขนาดนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วมั้ง
ไม่ ยอมหรอกยอม ตายแน่ตายแน่
ใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะ
อ้าว อ้าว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 
แง
อ้าว
โอ้จีจี จีจี จีจีจ้า
ไป
พยายามเลย
เกมก็เกมดีมากมาก
เราจะจดจำความพยายามของแบงค์
เพราะว่าโหดแล้วนะนิวคงโหดกว่าเราสองเท่าอ่ะ
โหดอะไร
ดูการวางกับดักด้วย
มากอ่ะเขาเล่นสับเปอร์เป็นอ่ะ
ไม่มีการไว้ชีวิตไม่มีการไว้ชีวิต เลย
วางต่อ
ไม่มีใครแล้ว
โอ้
ได้ได้ได้
มันดีอะชอบอ่ะ
แต่ไม่โหดตรงนี้แหละ
เล่นเป็นผีไปเลยนะครับเล่นออนไลน์เป็นผีฆ่า โอ้ยจะโหดไปไหน
โอ้โหคะแนนเยอะมากอ่ะ
นี่เหรอสิ่ง
22,000
นี่หรือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า raccoon
โอ้แล้วคุณแบงค์คะแนนเยอะจริงอ่ะ
จำไว้นะครับทุกคนเมื่อเห็น raccoon คุยถังขยะเมื่อไหร่ให้จุดไฟเผาทันทีเลย
โหดร้ายที่สุด
มันสามารถฆ่าคุณได้ทั้งบ้านเลยนะครับ
เปิดประตูฝั่งนู้นก็ได้เปิดรอโอเคก็มากันหมดแล้วรอกันเลย
แล้วจะบอกเขาทำไมว่าเขามากันหมดอ่ะเขาบอกเขาทำไม ไหน
บ้า